เวลาในตอนนี้เวลา บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ มาพบกับ Rin Switzerland อีกแล้วค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศ บนถนน เส้นทางปกตินะคะ ไม่ใช่บนทางหลวงนะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้แม่รินถ่ายบรรยากาศบนทางทางด่วนนะคะ อยู่ข้างล่างนะทางด่วน ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดูกันบน บรรยากาศบนทางด่วนนะคะ แล้วทีนี้พอเมื่อกี้พวกเราทำธุระเสร็จแล้วนะ พวกเราก็จะกลับบ้านค่ะ แต่ว่าเราเปลี่ยนมาใช้เส้นทางปกติ เส้นทางธรรมดาเราไม่ได้ขึ้นทางด่วนกัน มันก็จะได้ดูบรรยากาศไปอีกหนึ่งหนึ่งแบบที่แตกต่างจากบนทางด่วนนะคะทุกคน วิวสองข้างทาง คือกำลังเขียว โอ้ กำลังเขาเรียกว่าอะไร เขียวชอุ่มไปเต็มไปด้วยหญ้าแล้วก็ ต้นไม้ใบไม้ดอกไม้นะคะ วันนี้วันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ อาคารบ้านเรือนของพวกเขาก็ จะอยู่ประมาณนี้ทุกคนดูเอานะคะว่ามันเป็นยังไงนะ แม่ลินก็บอกไม่ถูกว่ามันเป็นยังไง แต่มันก็จะลักษณะตัวบ้านเขามันจะแตกต่างจากบ้านเรานั่นแหละ อุณหภูมิข้างนอกตอนนี้ สิบห้า องศา เมื่อตอนที่พวกเรามาเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆมันอยู่ที่ สิบสาม องศาค่ะ ตอนนี้มันก็จะร้อนขึ้นมาอีก สอง องศา ถามว่าร้อนไหม มันไม่ร้อนหรอก อากาศกำลังดี เพราะมันโชคดีที่ว่ามีแสงแดดนะ มันก็เลยไม่หนาวค่ะ แต่ถ้า อากาศประมาณนี้ แต่ถ้าไม่มีแดดมันก็จะหนาวนะ วันนี้อากาศดีเลย เราไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวกันค่ะ <coughs> ความเร็วที่ตรงนี้เนื่องจากเป็นถนนในหมู่บ้านนะคะทุกคน ความเร็วเขาก็จะอยู่แค่ ห้ามเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ พวกเราก็ขับไปเรื่อยๆ สบายๆค่ะ ไม่ได้รีบนะ เพราะว่ายังมีเวลาอยู่อีก เอ่อ สามชั่วโมงกว่าๆ แม่ลินจะ มีนัดฉีดยาแก้ปวดที่โรงพยาบาลค่ะ มีนัดฉีดยา สี่โมงเย็น เวลาตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆ เกือบบ่ายสองก็เหลือเวลาอยู่สองชั่วโมงกว่าๆค่ะ ก็เลยต้องหา ไปหาเลาะหน่อยยังมีเวลาเหลือเยอะไม่รู้จะทำอะไรดี เราก็เลยสบายวันนี้ เราเปิดกระจกเสียงลมมันก็จะแรงหน่อยนะคะทุกคน เปิดกระจกรถไม่ได้เปิดแอร์นะ คน ไม่ค่อยมาเดินตามถนนเหมือนบ้านเรานะ ไม่ค่อยมีคนหรอก ตอนนี้มันเป็นวันนี้วันอะไรวันอังคารเนาะ เวลาทำงานของคนด้วยค่ะ นักเรียนก็ไปเรียนหนังสือกัน ให้ดูข้างซ้ายด้วยนะ สองข้างทาง โน่นทางด่วนอยู่ตรงนี้เองค่ะ อยู่ขวามือนี่ ตรงนี้เองค่ะ มันก็จะเป็นถนนปกติที่มันจะขนานกับทางด่วนไปเรื่อยๆนะคะ บนภูเขาสูงนั่นน่ะ ต้นไม้ใบไม้มันยังไม่เขียวนะ มันก็ยัง ยังไม่เกิดค่ะ ยังเป็นสีดำสีน้ำตาลอยู่ เนี่ยค่ะ ทางด่วนอยู่ตรงนี้เอง เหมือนเดิมนะคะ ที่นี่ขับรถใช้เลนขวานะ ขับรถเลนขวาค่ะ นี่ทางด่วนอยู่ซ้ายมือค่ะ ตอนนี้พวกเรา ขึ้นสะพานข้ามทางด่วนเพื่อจะมาที่ถนนปกติ ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ความเร็วที่นี่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ มีร้าน เขาเรียกว่าอะไร ร้านซ่อมรถ <laughs> อันนี้เป็นปั๊มน้ำมัน อันนี้เป็นร้านอาหาร วันนี้เสียงดิฉันผิดปกตินะคะ เพราะว่าดิฉันเป็นหวัดค่ะ วันนี้ไม่สบายนะ เป็นหวัด เป็นไข้ค่ะ หวัดลงคอ คัดจมูก น้ำมูกไหล ไม่รู้ว่า ติด ติดโรคหรือไอ้นั่นหรือเปล่า ติดโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปตรวจเลย ริเวรา ที่นี่นะถึงเราไปตรวจแล้วเราว่าเราติดเขาก็ไม่ได้มีให้เราไปกักตัวนะคะทุกคน ถ้ามันไม่อาการหนักหนาสาหัสสากรรจริงๆอ่ะ เขาไม่ให้เรากักตัวนะ เราก็เขาก็ให้เรา แค่รู้ว่าเราติดหรือไม่ติดเราก็กลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ มากินยาแก้ปวดยาพาราอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม ที่บ้านเรานะโหทั้งมีที่กักตัวให้ทั้งมี ยามีหยูกมียามีอะไรให้กินสารพัดนะแถม มีข้าวมีน้ำให้กินด้วยที่นี่ไม่มีนะคะทุกคน ถ้าเราติดแต่ว่าเราไม่ได้ป่วยหนักเราก็ต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านค่ะ เราต้องกักตัวเราเองรับผิดชอบตัวเราเองที่บ้านนะคะ ทั้งๆที่ เอ่อประกันสุขภาพพวกเราจ่ายแพงมาก ที่นี่พวกเราครอบครัวเราสามคนนะคะจ่ายประกันสุขภาพ จะเล่าให้ฟัง เอ่อของสามีนี่จ่ายเดือนละห้าร้อยกว่า ห้าร้อยกว่า ห้าร้อยเอ่อห้าร้อยเท่าไหร่นะจำไม่ได้ แต่ห้าร้อยขึ้นค่ะ <coughs> ก็ตีเป็นเงินไทยซะว่า หมื่นหนึ่งหมื่นหกพันบาทถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาทถึงหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะคะต่อเดือนเฉพาะสามีคนเดียวนะคะ แล้วก็ของแม่ลินนี่ก็สี่ร้อยกว่า สี่ร้อย สามสิบ สี่ร้อยห้าสิบนี่แหละค่ะ ของแม่ลินคนเดียวนี่ก็ตีซะว่าหมื่นสาม หนึ่งหมื่นสามพันบาทคนเดียวนะคะต่อเดือน ของลูกสาวอีกหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าของลูกสาวนี่ก็ตีซะว่า สี่พันค่ะ สี่พันบาทค่ะ ต่อเดือน สามคนพ่อแม่ลูก อยู่ที่ ห้าร้อยเก้า เก้าร้อยหนึ่งพัน ตีซะว่าหนึ่งพันสองร้อยต่อเดือน ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เอ่อหนึ่งพันก็สามหมื่นใช่ไหมตีว่าสามหมื่น สามหมื่นห้าสามหมื่นหกค่ะเฉพาะค่าประกันสุขภาพที่พวกเราจ่ายรายเดือนนะคะทุกคน สามคนพ่อแม่ลูกก็สามหมื่นกว่าบาท แล้วพอเราไม่สบายแบบนี้นะ ถ้าเราไม่ได้อาการหนักจริงๆเขาก็ไม่ได้ให้เราไปโรงพยาบาล เขาให้เรา กักตัวเองดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน ยาก็ไม่มีให้ยาพวกเราก็ต้องซื้อเอ่อก็กินยาพาราทั่วไปค่ะ เราต้องรับผิดชอบตัวเองนะ แต่คนที่นี่เขาก็ไม่ได้โวยวายนะเขาไม่ได้ เรียกร้องอะไรก็คือมันไม่เขาไม่ให้ก็คือไม่ให้เราก็ต้องดูแลตัวเราเอง แต่บอกเลยว่าค่ารักษาพยาบาลที่นี่แพงมาก นี่นะคะ ตรงนี้เขาทำถนนเขาซ่อมถนนนะคะทุกคน เวลาเขาซ่อมถนนเขาก็จะมีไม้เนี่ยค่ะ กั้นๆแบบนี้แหละ แล้วก็จะตีเส้น เอ่อ จะวางเส้นเป็นเส้นสีส้มอะค่ะ บอกว่ากำลังซ่อมถนนอยู่นะ ถ้ามี ถ้ามีสีส้มที่ไหนก็คือให้ใช้ทางเบี่ยง เพราะว่าเขากำลังซ่อมทางอยู่ค่ะ กล้องมันสั่นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ารถมันวิ่งนะ ตอนนี้เราสองคนไม่สบายทั้งคู่นะคะทุกคน ทั้งผัวทั้งเมียเลย แต่ก็ต้องอยู่ดูแลตัวเองที่บ้านค่ะ <laughs> ทั้งคู่เลย ความเร็วตรงนี้หกสิบค่ะ นี่นะ ข้างทางนี่ค่ะ จะเขียนความเร็วไว้ตรงวงกลมสีแดง ตรงนี้มาห้าสิบ เพราะว่าเขากำลังทำถนนอยู่ ถึงตรงนี้ก็ความเร็ว แปดสิบ ได้แล้วค่ะ บรรยากาศเหมือนถนนริมริมเขื่อนอุบลรัตน์แถวแถวบ้านแม่รินเลยนะ <laughs> ตรงนี้ บรรยากาศประหนึ่งว่าดิฉันกำลังขับรถข้ามเขื่อน ข้ามภูพาน ข้ามภูพานคำจากอำเภออุบลรัตน์ไปอำเภอโนนสังหนองบัวลำพูเลยค่ะทุกคน จินตนาการไปว่าฝั่งซ้ายมือนี้เป็นเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ <laughs> ซ้ายมือโน้นเป็นข้างล่างนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านคนนั่นแหละ ตรงซ้ายมือ นี่วิวสวยๆนะคะ ตรงนี้ เห็นไหม เป็นบ้านเรือนนะคะข้างล่าง ทางด่วนก็อยู่ตรงข้างหน้านั้นค่ะ อยู่ข้างบนตอนนี้อยู่ข้างบนเนี่ยทางด่วนแล้วพวกเราก็จะลอดใต้ทางด่วนไป อุ้ย ตรงนี้เข้าทางโค้งนะ หกสิบกิโลเมตรนะคะ ต่อชั่วโมงนะ <coughs> ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ข้างหน้าเป็นอ่าวน้ำนะคะทุกคนเขาเรียกว่าเป็นลาเป็นเลคนะเป็นอ่าวค่ะ เห็นน้ำเมื่อกี้แวบๆนะคะข้างหน้านู้น โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาบรรยากาศความสวยงามของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มาฝากท่านผู้ชมฝากเพื่อนๆให้ชมกันพอหอมปากหอมคอนะคะเดี๋ยวตอนนี้ พวกเราก็จะไปหาที่กินข้าวกันดีกว่าค่ะหาซื้ออะไรกินก่อน เพราะว่าเริ่มหิวแล้วแม่ Rin ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะตอนนี้จะเกือบบ่ายสองแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณ สำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด เอ่อการคอมเมนต์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดูวิวแบบนี้อีกก็ กดติดตามไว้ค่ะจะได้ดู ในคลิปต่อๆไปของแม่ Rin นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ